สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถ Chevrolet Captiva นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด มารีวิวกันให้ดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถ Chevrolet Captiva นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็จะมีออปชั่นหลังคาซันรูฟเบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ Push Start นะครับ ก็ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นลาย ลายจะไม่เหมือนตัว ตัวตัวต่ำกว่านี้นะฮะ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น เจ้าของนี่ซื้อเงินสดมานะครับ รถคันนี้ สภาพภายนอกนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวชน แม้แต่นิดเดียวนะครับ สีสันสวยทั้งคันนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับโลโก้พรีเมียร์ บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ คันนี้ตกแต่งด้วยสเกิร์ตหลังนะครับ เจ้าของแต่งมา ด้านหลังก็สวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้ สภาพยางต้องบอกเลยว่า ดอกยังหนาๆนะครับ ก็คือ รถพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ารถยังใหม่อยู่ มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ สีเดิมทั้งคัน ใครอยากได้รถสภาพป้ายแดงนะครับ คันนี้ ได้เลย โอเคนะครับ ภายนอกนะครับ สวยเลย หลังคานะครับ เป็น panoramic sunroof นะฮะ นี่ครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าซันรูฟแค่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นออปชันที่ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ก็คือตัว Premier เรามาเริ่มดูภายในนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวท็อปนะครับ สิ่งที่ต่างจากตัวธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ push start นะครับ ตรงนี้ก็ กดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ครับ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวท็อปจะหุ้มหนังแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวรองท็อป ปุ่มทางด้านฝั่งซ้ายจะไม่มี จะมีแค่ฝั่งขวา แล้วก็พวงมาลัยจะไม่ใช่หุ้มหนังแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเรียกว่าวัสดุภายในดีกว่านะครับ ราคามือสองต่างกันไม่มาก แต่ราคามือหนึ่งตอนป้ายแดงเนี่ย ตัวท็อปกับตัวธรรมดาเนี่ยต่างกันประมาณ สองแสน ได้นะครับ ก็ถ้าจะเล่นก็ ตัวท็อปไปเลยคุ้มกว่า ภายในสวยเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของยังใช้งานอยู่เลยรถคันนี้ ภายในนะครับ คันนี้ ระบบแอร์ ตัวท็อปก็จะมีแอร์ที่เป็นเรียกว่าอัตโนมัตินะครับ นี่ ถ้าเป็นตัว ธรรมดาก็ จะต้องปรับเอง โอเค ปรับได้ตรงนี้เลย เลขไมล์นะครับ สามหมื่นแปดพัน การันตีว่าไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนรู้จักผมเอง เขาซื้อมาตอนป้ายแดงเลยนะครับ ซื้อเงินสดเลย เช็คในเล่มได้เลย เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ มาดูออปชันของตัวท็อปกันที่โดดเด่นกว่าใครก็คือระบบซันรูฟนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติ ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ สมบูรณ์ โอเค ต่อไป ปิด มาดูออปชันของตัวท็อปกันต่อ ระบบเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับ นี่ กุญแจ มันดังเพราะว่าเราเอากุญแจออกนอกรถนะครับ ปรับไฟฟ้าเบาะ โอเคระบบเบาะปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติ คือรถก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับรถมันใหม่อยู่ เลขไมล์เท่านี้นะครับก็ ก็เหมือนได้รถใหม่ครับว่าง่ายๆอันนี้เป็น อันนี้ น่าจะเป็นใบแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เดือน เดือนมกราหกห้าวิ่งไปสามหมื่นสี่ เอ่อตอนนี้ผมถ่ายอยู่เนี่ยสิงหาหกห้า ผมผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันพอคอหรือว่า หรือว่ามอคอ <laughs> อ่านไม่ออก ภายในก็สภาพเรียกว่า ไม่ต่างจากรถใหม่นะครับอันนี้ เบาะข้างหลังสามารถปรับเป็นเจ็ดที่นั่งได้นะครับ ก็เรียกว่าครบเครื่องเรื่องอเนกประสงค์เลยแล้วก็ ราคา ถ้าเป็นคู่แข่งก็จะมีพวก ซี อาร์ วี อะไรพวกนี้ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะราคาแพง ประมาณ ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ ก็ ไม่ต่ำกว่า ประมาณล้านหนึ่งซึ่ง อันนี้ถูกกว่าเยอะมากนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของ เชฟโรเลตคันนี้ ขนาดตัวรถใหญ่กว่า ซี อาร์ วี อีก คันนี้เบาะหลังนะครับ สามารถปรับเป็นเจ็ดที่นั่งได้นะครับ มีตู้แอร์แยกด้านหลังนะครับทั้งฝั่งด้านหลัง แถวสองแล้วก็แถวสุดท้ายก็จะมีแอร์ ให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวว่าคนนั่งหลังสุดจะร้อนเลย แถมมีที่ปรับแอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับแถวสุดท้าย อันนี้ห้องเครื่องนะครับคันนี้บอกว่าต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะแต่ว่า เดี๋ยวตอนซื้อก็จัดการทำให้หมดนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูความเดิมนะครับก็คือ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ ฝาโปร่งนะครับเดิมๆหมดเลยครับ ห้องเครื่องอันนี้รถใช้งานก็จะสกปรกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวล้างก็ ใหม่ละ อันนี้ก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์ เครื่องดีทุกอย่างนะครับ ปกติทุกอย่างเลยนะครับ โอเค หัวน็อตนี่นะครับ เดิมๆหมดเลย ในส่วนของการขับขี่ คันนี้ก็ ผมต้องบอกว่ามันขับดีเลยแหละ โอเคนะครับ ทุกอย่างก็ปกติเลยนะครับคันนี้ คือไม่ต้องซ่อมอ่ะ <laughs> ว่าง่ายรถมันใหม่แล้ว ใครเอาไปก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ใช้งานอยู่ประจำนะครับ สำหรับราคา Chevrolet Captiva คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุด Premier หนึ่งจุดห้า Turbo รถมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดไมล์แท้ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ขายในราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ แพงกว่าตัว standard สองแสน บาท ออปชั่นจัดเต็มครบนะครับ ใครจะเล่นก็ลองคิดดูนะครับ ตัดสินใจดู ราคา ไม่ต่างกันมากนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูใครสนใจติดต่อไปที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ราคานี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ